สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าเพิ่นเจ็บอะไรพี่น้อง ที่ว่าลูกชายเพิ่นตีอะไรเนาะเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาย่างไฟแล้วอยู่เฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง ย่างไฟอยู่เฮือนเพิ่นแล้วเดี๋ยวแม่ยายจื้นไปละ เดี๋ยวแต่สิย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอาการเพิ่นเป็นแนวใด พ่อใหญ่จ้อยก็มาเรียบร้อย พ่อใหญ่จ้อยก็มาเรียบร้อยพ่อใหญ่จ้อยก็ได้ <laughs> ไก่กับค่ำแล้วยังเข้ามา <laughs> อ้าวพ่อใหญ่จ้อยไล่ไก่พี่น้อง <laughs> ตาหัว แล้วพอหามเข้ามาเรียบร้อยนะ
น้ำก็ไปน่ะ
หามกับพ่อนางเนย พากันหามเข้ามาวางพลตก
น้ำก็ไปแล้วบ่น่ะ สวัสดีพี่น้อง
เด้พ่อใหญ่จ้อยก็มาแล้วพี่น้องยับออกมานอกพี่พ่อ ว่าจังไดไปหาหมอน่ะบ่ได้เป็นหยังบ่
สวัสดีพี่น้องพา น้องชายลูกอาไปหาหมอ ปกติ
เออ <laughs>
ลูกชายก็มาควงตาย
อันเป็นอะไรไปหาหมอน่ะพ่อ
หาหมอเพิ่นก็ซักยาให้
ซักยาหยัง
มันยาหลายเรื่องให้ยาหยังเนาะบ่จัก
แล้วข้างในบ่ได้ซ้ำบ่ได้บวมบ่หรือแนวใด
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ออกอาการให้ฟังแล้วก็ไปซักยาโลด
อืม
ไปซักยาหลายเรื่องให้โลด
อืม
ตรงนี้บ่มีนะบ่ทันสมัยคือประเทศไทยดอก
แบบ เออ อืมกะสิยังบ่ทันสมัยคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
ไม่ถือเราให้ไปซักยา
ซักยาไหลเลือดแล้วมาย่างไฟเนาะ
มาย่างไฟมาหุ้ม
นั่นแหละไปเบิ่งอาการนำกันพี่น้องจักหน่อย FC เพิ่นสิว่าน้องนัดตัวก็ได้ยินแต่คำเว้าจักได้ไสแบบ
ไปเบิ่งเองพี่น้องไปเบิ่งเองพี่น้อง
คนเจ็บคือบ่เห็น <laughs> ไปเบิ่งอาการนำกันพี่น้องเอ้ยปะไปเบิ่ง
ตาก็สงสารคือกันล่ะสิเฮ็ดได้ละ
แม่นเฮาก็สงสารเฮาจนน้ำตาไหลนำพี่น้องเอ้ยอู้เป็นตากะบาปกะเวรเนาะ
ไป ไม่เอามาก
ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้กำลังย่างไปแบบมืดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกิดข่าวบ่ดีขึ้นในบ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้องก็เบิ่งกันดูแลกันเนาะ เรื่องราวบ่ดีพี่น้องเอ้ย เกิดเรื่องขึ้นบ่เกิดเรื่องขึ้นอยู่บ้านป่า บ้านที่แท้จริงบ้านเฮากับบ้านนาการพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบ้านหยังอันนี้บ้านนามุงรู้ออกมา หาอึ่งพี่น้อง
เสียภาษีเด้
ป้า โธ่
อ
<laughs> เขาเจ้าไปก้านอึ่งพี่น้องเอ้ยฝนตกใหม่
บ่ส่วนมากนะบ้านนาการน่ะบ่ค่อยได้กินปานใดดอกของน่ะ
เสียงรถผู้ไล่กัน3 คันพี่น้องเอ้ย
ทำสิกินบ้านเฮา
เป็นอะไรอาการของเรานะเฮ้ย
เจ็บหัวเพิ่นว่า หัวโดนผนักบ่
เราเป็นวิน
มันเจ็บหัวซื่อๆบ่เป็นหยังมันเป็นวินอยู่
เป็นวินบ่เอา
เป็นวินแล้วเลือดมันแล่นเนาะหัวเลือดมันแล่นสิเนาะสมอง
เลือดมันแล่นเด้ ทางเบิ่งคันบ่ไข้ผู้แลเอ็กซ์แกนสวรรค์ผู้แล
แม่นแต่บ่ได้แปลว่าอยาก
จะไปรอ
พวกอยากหากอยากเฮิกติ
หมอ อย่าไปล่อได้อีพ่อนั่นเห็นบอก เราเจ็บเลยถ้ากูมึงอันนี้ได้ โถ
เฮ้ยแม่นเจ็บข้าวคุมื้อนี่คันแม่นว่าอัน เฒ่าบ้าอยู่นะ เศร้าได้
สบายสบายจะตายเนาะ
อืม
มันงอบ่าย
อันหมอบ้า
ตายบ่
ตะกี้ เราตายแล้ว
อันนั้นคือใบหมากคุงเทพเออใบมะคุงเทพแม่นบ่เฮ้ย
ตะกี้น่ะเฮาน่ะรถอัน
เออ เพิ่นเอามาห่มเนาะใส่เกลือเนาะพี่น้องลนไผ่แล้วก็เอามาห่ม
รถดีดเฮานั่น
ลงไว้
เศร้า
เพื่อ
รถ
เศร้าแต่ว่าเจ็บได้นี่น่ะแล้วพอไปหาร้านแล้วฉีดยาอยู่บ่อนนี้เลย
ให้ดีขึ้น
แล้วก็เศร้าเลยค่ะคุมื้อนี้
ทานต้นอันทานเป้าต้นมีก้า
อืม
ขาย
อาการเพิ่นก็หนักเติบพี่น้องเอ้ย
มันแป้งอะไรห่อใหม่
เพิ่นยังมึนเพิ่นยังบ่ฮู้
ที่ว่ามันอยากเกี่ยวกับประสาทได้
บ่ฮู้ร้อนบ่ฮู้หนาวอยู่พี่น้อง
มันเสือเกี่ยวกับสมอง
อันเขาเจ้าก็บ่ได้อยากเห็นเรื่องแบบจะไปเอ็กอยู่เลยนั่นน่ะหาปากซอง
ว่าเขาว่ามันบ่อื่นซะก่อนมันไฟมันยังบ่ปกติเขาว่า
เขามีเสือห่มมัน
เออแบบบ่แบบว่าฝนตกไฟมันดับมันหยังหั้นน่ะมันบ่ปกติ
มีบ่ซ้ายอยู่บ่ เออดับอยู่เลยๆนะ
ถ้าละหายมามาหกมาย่ามซะก่อนพอมาซะก่อน
อยู่ว่าปากซองมันบ่มีบ่สแกนสมองน่ะ
บ่มีนอกจากอยู่สวรรค์
บ่มี
เอออยู่สวรรค์
มีแต่เขาเห็นเรื่องขึ้นสวรรค์ค่ะ
อืม
เออไปสวรรค์มาเสือนะมาห่อเสือ
ถ้ามื้ออื่นยังบ่ดีขึ้นบ่หยังก็ไปหาหมอใหญ่
ธรรมดาหันก็ได้บ่
อามื้ออื่นเอาไปเด้ออา
เอาเสือมาห่อทางเหมือนอาการของเราก็เรายังมึนๆอยู่แล้วไปโลดเอาเสือมาห่อนี่นะจะเป็นด้านใด
เออ
ย่านสมองมันเคลื่อน
สมองแบบว่า
สมองเลือดจ้างมัน
แล้วเสือเลือดมันสิกล้ามอยู่สมองใด
เอาไปรถมื้ออื่นนะ
ถ้าไปพร้อมไว้ไปมาอื่น
ถ้าจะ
แล้วมันคำเลย
แล้วเสือนี่ คันเฮาบ่ฮู้นี่ย่างตึงๆไปว่ามันขึ้นบาดเดียวหรือใด
เออ ง่าย
แม่นน่ะแล้ว
พวกนี้นะเห็นลายใดๆเราเลยสละใจ
ยันเลือดซ้ำเลือดหยังเนาะ
เออ อันเสือมันนี่มันไป มันอุดตันน่ะเด้เลือดอุดตันน่ะ
แต่อารมณ์นะว่าไข่อะไรอย่างว่าก็ลุกลง
เห็นอยู่ ประสากประสากเต็งก็สิเบิดเลยได้นี่
วันที่ไปจอเลือดบแลนมันยังโยกอยู่ไรบัดมันสิเป็นยากเลย เจ็บหนักมันเนาะ
คืออาการเพิ่นก็หนักหนักเติบหนักพอสมควรเนาะพี่น้อง
ตามกูว่าหอมเตะเที่ยวครัวจะออกมาขาย
ตอนนี้ก็ดี ย่าง
เพราะว่าเลย
เอาถ่านกำลังใส่ถ่านย่างเนาะ
จะเดี๋ยวมาทางใด ตัดใต้หางเหือ
กูก็บ่เห็นเลยเลย นั่งมันสองปี
เป็นได้ตีนละอุ่นขึ้นแล้ว ชะนีกำลังคำเบิ่งเนาะพี่น้อง
ถามพออีดีเป็นอะไรบ่เป็นได้แล้วก็ คืออยู่นี่นะ
ผู้เฒ่าหนาเรื่องอยู่เพิ่นว่าหนาเรื่องเพิ่นว่าหนาแล้วเรื่องจะรอดอยู่เพิ่นว่าแล้วลูกได้แล้วบ่ บ่ว่าซั่นแล้วยังวิ่นหัวว่าซั่น
สิบ่เรื่องนะได้เลือดมันบ่แล่นบ่
อืม <coughs>
แล้วเรื่องอยากอันที่เทื่องอยากไปนำแต่เขาไล่ลง
อา
เรื่องบ่ไปเลยไปหน้า
ตอนนี้เรานอนพัก
เรื่องมันบ่ยากเนาะ
บ่อย่าง
วิ่นบ่อาเดี๋ยวนี้นะ
แม่เฮาก็ได้สิไปกะขึ้นไป
กระติ้งละวิ่นบ่ เออเลือดเวียแลน
อืม
เลือดมันวิน
เลือดจะหมุนเวียน
มันวนเวียนแล้วว่าเลือด
ซาเฮาพารถล้มนะ เจ็บกระต้นกระโตมาย่างนี่ มีแฮงมีแฮงได้เนาะ
ถืออาไทย
มันสิแบบ
จะว่ายังข่อยนี่นะ
ว่าไหลเลือดไหลลมหั้นนะ
เตียงนี่นะก้นสีพังลงไปใส่อัน
อืม
ใส่ไม้
โอ
เขาก็เจ็บเบิด
้เอากาดมาคุงใส่อัน
นะคอยว่าต้นกล้าไว้น้ำไหน
ใส่กับเกลือพี่น้องสิเอาห่มเพิ่น
มันยาก
ยมันก็ว่า
เพราะว่าคืนนี้แม่ยังไงบ่
มันก็ตกใจบ่
วิ่งลงนี่ลงปลานี่
เออปู่ก็นำมาแต่ปากซองเพิ่นยังบ่ได้เมือเฮือนเลยแม่นบ่
หมอกได้เต็มกำได้ หมอกเต็มใจไปส่ง
ไปยังบักสองคนน่ะ
เอาเราก็ไปนำอะเด้
ไปน้ำอามเด้เออ
เพิ่นไปแล่นขึ้นรถนำเฮาเฮางูนำมาว่ามึงสิไปไสว่าซั่นนะ
กูน่ะตกใจแล้วตาย ชื่อมันว่า อ้าวล้มแล้วว่าตายแล้วก็ว่าอ้าวว่าไปล้มท่าได้
ใน
อืม
เด้ว่ะ
ประเทศอันอยู่ในอันโทรศัพท์เนาะยังนอนโคโลยังสิอยู่นั่นอยู่
เบิ่งแนวโทรศัพท์โทรตาม
เฮาก็
วันนี้โทร
บ่ไปได้เองก็ย่านเต็งบ่ไปได้แต่เต็งแบบนี้นะเต็งน่ะ
อืม
คนย่านเนี่ยพอมึงไปแน่ไปแน่ว่ะ
แล่นไปเบิ่งบ่ได้ลิงได้ไล่หยังไป
บางน้อยไป ไปเลย
ยืนไห้นำลาวเฮาก็ได้ไปเห็นสภาพลาวนะ
ไปเราก็บ่ได้ฮู้มื้อ ไปย่างอึ่งเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นน่ะไปหาเทือนนาย
แม่น
ไปก็อ้าวอ้าวทางนี้ก็เต็งไห้นำ
ร้อยแล้วก็ไปห้องหมอแล้วกลับมาเพิ่นน่ะ
ของเราบ่ฮู้จัก
อืม
เอา
โลกจังเห็นอ่อนแล้วว่าเอาคือพักหมดนี่น่ะ
เอาวันจักบอก
อาวันบ่จักแหละ
โอ้ยเรามาแล้ว
แล้วมา
มาตั้งแต่ตอนมาแต่หาหมอแล้ว
แล้วมึงเหรอ
แม่เราไปน้ำบอกเว้ยเราขี่รถมาแต่กู
แม่น
บ่เราลงจะเฮือนมาน่ะ
จักเด้
เราสิมา เราว่าเราสิไปไปแล้วไปบ่ทันเราว่ะ
เป็นได้เอามาครัวแห้งบ่
เราไปหมอก่อนเราว่ะ
ยาดมบ่มีบ่ไม่แล้วดมแน่ยาดมยาดมเด้ล่ะ
เด้ยาดมนั่นน่ะ
โอ้ยยาดมอันนี้น่ะวินหาร้อยซื้อ
นั่นน่ะนะ
ยาหม่องหั่นแหละ
เอายาหม่องลีนพุ่นมันจะมีแห้ง
ยาหม่องลีนอยู่ใช่ยาหม่องลีนเนาะ
ยานี่น่ะให้เป็นวินซะ
อย่าหม่องลิง
ยาหมัก บ้านนอกเนาะ
อย่าหม่องลิง
พอ
ถือแขวสุกแล้วสุกหัวว่าซั่นอย่าหม่องลิง
เฮาบ่มา โอ้ยสิ ก็ได้ล้านสิหายอย่างแหละ
อืม
บ่ว่าน่ะก็ไปมื้ออื่นไปมื้ออื่นไปตะวันพุ่นแหละ
เดี๋ยว ไปรอแล้วสิ
ย่างไปเบิ่งเบิ่งอาการเนาะ มื้ออื่นคันยังบ่ดีขึ้นแล้วก็ไป
มื้ออื่น
หาหมอใหญ่
เออมื้ออื่นกันยังมึนๆเอาไปโลด
เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก ฝนตกไผก็บ่ปกติ
ก็พอคน
อืม
คนก็แห้งพอคนเนาะ
พ้นกับพ้นอะไร
แห้งมื้อนี้
ขั้นมันมา
ฝนก็พอฝนพี่น้องเอ้ย
มันแห้งวางแรงแห้งบ่ได้ว่าเนาะ
เมื่อนี้ฝนตกเบิดมื้อเนาะ
มันหักบ่ได้
ตกท้องเทื่อเห็นมื้อนี้ก็ได้
เมื่อก่อน
ตอนฝนตกน่ะเพิ่นก็ยังมาแก่เอาพื้นสิมาลงเตา
อืม
บ่เมื่อมาบ่น่ะ
อยู่
เออ
เมื่อก่อนเด้ออาเด้อ
ฝนตกเช้าแล้วก็ลวดเลยป่านนี้ส่ง
ไปไว้
ไม้เขาเตา
อืม บัดมาตกมาแลงวางค่ำนี่ก็หนักหนักฝนเนาะ
มันโตบางคำก็แห้ง
เออแห้งอหลีน้ำจนท่วมเบิดแถวคลองนี่ แต่ว่าอึ่งออกนะพี่น้องเอ้ย
หัวได้ไดมันปากโศกแบบพ่อจะเลาะจะแก่
รอบแรงบ่
เออหวังคำ
รอบแรกบ่ได้แห้งบ่บัก
เออโอ้ยอยู่บ้านเฮาจนมอม
พวกเฮา
บ้านเฮาน่ะแห้งอหลีอหลอ
มันมาฝนตกแล้วก็ออกมานั่ง
ง่าย
บอกว่าเหี่ยวอยู่พ่อ
มาบ่ซื้อเอาไปหาหมอ
แหลกสัก บ้านเฮา
พอข้าวอยู่ที่คนเจ้า ซื้อยาป้ากระต่ายบินนะ ไปหอห้องหมอขับหน่อย
อืม
ปวด
แม่บ่เป็น
เป็นเละๆเละๆเฮ้ย บ่ได้ถือเกิบเลย
สวยเรามาคิดทั้งคน
ปาเตี้ยหาก็เห็นหน้าปาเตี้ย
บ่ได้ถือเกิบเลยแล่นเขามาบอกเขาหมู่
หาก็เห็นหน้าปาเตี้ยยังวะ
ปกติอะมันก็มาบ่
โอ้ย
ช่วยแน่
มันตกใจ
เออ
ตายแล้วว่ะ
นะ ใครสิจักเนาะ
ไผสิจักว่าซั่น
เอาเบิ่งเจ้าย่างนอนเรื่องย่าง
<laughs>
ย่างแล้วมันคือข้าวใช่ป่ะ แล้วก็ว่าที่แล้วก็เอาเรื่อง แม่แล้วก็เป็นบ้าอยู่พยายามไปเว่นไปเว่นนั่นแหละ
มันจนบ่ได้ใส่เกิบเพิ่นแล่นลงมา
อืม
แล้วแล่นกลับคืนก็โอ้ยบ่ได้แล้วว่ะไปนำลูกก่อนว่ะ
อืม
ผู้เดียวเพราะว่าเผเวิร์ดแล่นไปแล่นมาอยู่หั่น
<laughs> บ่ที่เจ้า
ตอนจะมาอันปู่แล้วอยู่กับไผค่ะ
น่ะ
เขานอนอยู่บ่
มันก็นอนอยู่
ตอนจะแล่นมาสลบผู้เดียวเรา
อีหยัง
บ่ตอนเจ้าลงมาน่ะเราอยู่ผู้เดียวบ่ตอนนั้นน่ะ
ไปเฮ็ดอะไรจัง้ว่าหันเครื่องตีกระโดดคือ
โอ ย
เฮ็ดได้เอามันก็
บ่ปกมา
จะแม่นคัก เศร้าไวๆเด้อ
โอ้ย
เพิ่นน่ะยังมึนพี่น้องเอ้ย ปาเตี้ยก็มายืนบังกันแหละบัดนี้
ตอนนี้ก็หัว
โอ๊ย
นั่งลงนั่งลง
อาการก็นักเติบกัน มาแรกก็สิโฮมกันเบิดคืนแล้วนี่อา เออโฮมนั่นแหละก็
อืม
ย่าน
โฮมคืนนั่นแหละเนาะยังบ่อันนั้นอยู่ยังบ่ฟื้น
จะได้ห่มกันนั่นแหละ แม่นนั่นแหละ
อยู่ยังเมื่อยยังเป็นจำลิ้นละเวียนอยู่
ยังรอพอบุกสุก
มื้ออื่นนี่เพิ่นสิได้พาไปโรงหมอใหญ่แล้วนี่ท่านผู้ชม
ข่อยจนหิวนอน หักบ่ได้ห่มได้บ่
คันยังบ่ดีขึ้นก็ไปโรงหมอใหญ่ไปเลย
เอาอีหยังตีกันบ่
โอ้ย
ห้าม
ฝนตกก็ต้องมีแหละเขียด ลูกหลานเนาะก็มาเบิ่ง
ฮะ ได้ก้อยปลา
ดูคนนั้น
มาเบิ่งมาดูแล
เบิดเลย
ตีค่ะ
ย่างแล้วเอาส่งมาให้
พอไปพูดอย่างอื่นบ่
โอ้ย
คือมันเต้นขึ้นมาเอาพี่น้องเขียนนะ บ่เอาละเขียนนะ
เป็นอะไรจันคาเราน่ะอุ่นแล้วบ่อาเลยนะใด
จบมึงรู้อ่ะ
ตอนนั้นยังเย็นอยู่ใด
มาดังไฟใส่ข้างล่าง ได้ยินแต่อัน
อุ่นแน่แหละ
ได้ยินแต่
เออ
มาเริ่มมาว่าเอ้ามาว่าไผสิเจ็บปาก
อืม
โคกอันนั้นน่ะ
กาแฟ
บ่ โคกอันนั้นมันเสียไปเจ้า
เป็นไงวะ เออ
เฮาเห็นแต่
บ่แน่นอนเลย
เฮาเห็นแต่
ข้าง
เด็กน้อยได้อมยาแหล่นะ
บ่นา
ฮะ
มาแต่บุญน่ะ
<laughs> เฮาก็จะมาเห็นเจ้านี่นะนี่นะ
ย่างมาก บมไหน
จะมาก่อนพ่อ
เออ
ซบเปื่อยๆนะเอ็นเอาใส่ก็เหละเบิด
ถามมา
คือว่ามาให้เฮาอมนั่นแหน่เฮาก็เจ็บปากเด้อ
เมื่อทางใดบัด
หลัดลงไป
<laughs> เศร้าบ่
เพื่อนเขา
อีซี
ซบสะดวกนี่ก็มันเสพก็เที่ยวแต่เป้ใส่เอานวลขาย
เออ อื ม
เอาขึ้นมาก็ย่างมาแต่หน้าเขาบ่ด้วยแต่เพียงเขาบ่ด้วยก็ได้
อืมๆ
เออสะพัด มาทางที่ภาษา
ไปตีกันตอนใดเฮาว่าบ่จัก
มา
มากับบักทุก
อืม
บ่ฮู้ กองมีอยู่ในเฮือนเนาะ ไปสิจักของอยู่เฮือนก็บ่ได้เอิ้นบ่ได้หยังบ่ได้ฮ้องไฟ
อืม
บ้านนาบอกอุ้มสารอุ้มยังย่างเป็นฝูงอยู่
เขาก็ย่างคือกันน่ะมีแต่เพิ่นย่างแหละ
อาก็ย่างมาเมื่อเช้านะลูกนึ่งข้าวน่ะเพิ่นย่างมา <laughs> เฮาก็เลยว่าโอ้ยหมอลำเรื่องตกหาดแล้วบ่วะ
ย่างกับหลานมา
ยังบ่ได้ตกนะมันม่วนเนาะ
ท่านได้ตกผักซ้ำเนาะ
ยังบ่ตกคักซ้ำพากันมาน่ะ
ม่วนบ่
เหีย
ม่วน
มันแจ้งโว้ย
อืม
บ่เห็นม่วน
เออ
มันตัวใหญ่เลย
เบิ่งงานหมอลำเลือดมาคืนน่ะม่วนนะลูกไผ่ยังกับอันลูกเคยจนเนาะ
ลูกเคยจน
แม่เฒ่าจะได้อันลูกไผ่รวยแม่เฒ่าจะได้ลูกเคยรวย
ลูกชีบ่อีเดือน
เคยจน
ได้หมดแล้วหน้าผม
อันบัตรบันไทยนะอัน
เอาเลย แล้วก็มาอาศัยเขาอยู่
ซีเทิงพูอันน้องชายเป็นอันน้องชาย
อ้าวเขียดยังตัวนี้คือไปออกกบอีกแล้วเต้นมา
มันสิออกกบน้องชายให้เช่นเช่น
มาบอกหวยแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเต้นมาอยู่เนาะ
สงสัยเลขสิออกกัน
ไปซื้อ
กบแน่ๆเลย
อย่าง
24 64
เรื่องเต้นไม่ใช่สิ
เอาค่ะ แต่สอบว่าห่อนดึงเต้าออกอีก
มันฮ้อนเกินไปบ่จัก
ห่อนเกิน จ้า อันนั้นเนาะ ดำปี ตอนนี้เป็นนอนยากอยู่
นอนย่างให้อุ่นๆเลือดแล่นเลือดวินเบี่ยงวิน
เลือดก็ได้ เพราะว่าอายุมันก็
เลือดไหล
เอายังตีนะ
หลายแล้วอายุมันตื่นโตยากมัน
งานเอายังตีเรา
เอาเบื่อนุ่ม
เพื่อนเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามกับเพื่อนเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
มันลงมัน จักบาทอาพันปีนะ บาทเดียว
มีการแห่ๆอีปะเตียนะ
เอออันนี้แหละให้มันหายมองผูเค็งแห้งโจม
ให้ยังบ่ไฟก็ลื่นขึ้นไปสวรรค์
เรื่องนี้ว่ามันเหาะ
พาเราไปสวรรค์โลดพันปี
อ่า
เป็นนี่เนาะ
อืม
สิเฮ็ดย่างให้เรากินบาด
เป็นอาการอยากขี้อยากหาอาการเป็นสมองนะคะนั่น
มัน คือเฮายังว่ากินยัง โบคันเฮาไปเตะไปเสกเบิ่งแล้วคันว่ามันบ่มีหยังเฮามาห่มมันก็สบายใจเนาะ
อืม
ห่มแดดไข้เขาแดดไข้เขามัน
แม่นน่ะแล้ว
บ่หมอเขาเว้าอยู่คันบ่อยากหากบ่เป็นหยัง
แค่จากเรื่องเด็กว่า
ยายจ้อยก็มองมองไม่เลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเนาะ
<laughs> อาบน้ำแล้วมองมองไม่เลยมาเจาะเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้อง
ไม่จอบ
สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปตากะบาปสงสาร เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ยจ้า เสียงอึ่งกับปานนั่นโอบเอบโอบเอบอยู่ ฝนตกน้ำหงพี่น้อง กบเขียดห้องสนั่นเลยพอน้องอันเนยไปการอึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปจับอึ่งแต่เฮาบ่ได้ไปนะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ไป มีแต่พออันเนยไป ปีนี้เว้าตรงๆพี่น้องยังบ่ได้กินอึ่งจักโต น้องนัดบ่กินพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าขี้เดียดขี้หยังดอกแบบเฮาบ่ได้กิน มาแต่ดนแต่ใดแล้วเฮาบ่ได้กินพี่น้องมันคาวเฮาบ่มัก เด้อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งสภาพเพิ่นก็หนักหนักพอสมควรพี่น้องเอ้ย แบบเพิ่นบ่ฮู้เมื่อหยังเลยแบบขาเพิ่นยังมึนแล้วก็ เวียนหัวมึนหัวเนาะแล้วก็เป็นอยากขี้อยากหากประมาณนี้นะพี่น้อง และมื้อนี้นะแปลว่าไผก็มีแต่ดับแน่เนาะเพิ่นก็เลยพาไปแต่ในโรงหมอใน เมืองสองคอนเนาะและมื้ออื่นเพิ่นจะเอาไปอัน จังหวัดตัวจังหวัดเลยเนาะอยู่สะหวันนะเขตเพิ่นว่าเนาะคันบ่อาการบ่ดีขึ้นเนาะเพิ่นก็จะเอาไปเลย ไปเห็นแล้วก็สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาแหละเด้อสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ อันผู้ที่ว่าเพิ่นตีพ่อเพิ่นแหละเพิ่นยังบ่มีครอบครัวเพิ่นเคยมีแล้วแต่ว่าหย่าห่างกันก็มาอยู่นำพ่อนำแม่เนาะตอนนี้ก็บ่มีครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ